สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กับช่องน้องสลาเนาะ กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ แดด
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้เฮาสิพากันไปหาหยังกัน
ตามหล่าฮาร์ด นักร้องเสียงดัง
<laughs> น้องเชียงดังยามเดือนหก กบ มื้อนี้เฮาสิไปหาขุดกบขุดเขียดขุดกระปูพี่น้องขุดอีปูเนาะ
ยังบ่มีหอนหู
หลังจากเฮาแล้วเกี่ยวข้าวแล้ว แต่ฮูมันยังอยากอึดมันน้ำยังเต็มอยู่แถวไร่นานะ ทางลุ่มนะพี่น้อง ฮูมันก็เลยยังบ่ค่อยมีกระปูมันยังบ่ทันขวัดฮู เพราะว่ากบมันก็อาศัยกระปูอยู่เด้ คันกระปูบ่ขวัดฮูมันก็ขวัดบ่ได้ มันต้องให้กระปูขวัดให้มันจึงเข้าไปอยู่เนาะ ไปลุ้นไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย ปีนี้เป็นมื้อแรกที่เราไปขุดสิได้หรือบ่กบนี่เนาะ กบเขียดหรือว่ากระปู สิได้หยังหรือบ่ฮู้เกี้ยงบ่ แย่เบิ่งติ
สุดเลย
เอา เกี้ยงพัดสุดปะพี่น้อง
ถ้ามีหูน่ะต้องได้นะกบ
ถ้าไปลุ้นไปชมนำกัน ถ้ามันคือฮูเป็นตาคือกบอยู่เฮาจั่งสิ ว่าหรือว่า
นี่นี่กบนี่เลย
เอ้า เจอแล้ว ฮูกบบ่
อ้าว
ใช่
นี่ บ่มีข่อยไปซื้อมาปล่อยโลดถ้าบ่มีนี่
นี่พี่น้อง
งูงามนี่เนาะ
ฮูนี่ถือว่าเกลี้ยงใช้ได้พี่น้องเอ้ย
พอมันเขียวเด้
เออมันเขียวแน่แต่ว่า ห้าสิบห้าสิบเพราะว่าฮู เฮายันเป็นกระปูพุ่นหลายๆ
ใช่ไหมแง่น่ะ
อาถ้ารุ่นมึง
แง่มันเถิกบ่
เลิกหรือตื้น
เอาไปเลิกกันได้
ขุดได้บ่ ทำการขุดเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ น้องสลาว่ามั่นใจว่ามีกบ แต่เฮานะห้าสิบห้าสิบเพราะว่า มันยังดินเปียกก็ดอกยามมันยังบ่เข้าฮู แต่ว่ามันยังเย็นน่ะนะ น่ะน้ำก็เต็มอยู่
แต่หูงามนี่เนาะ
เออเทิงแล้วพี่น้องเอ้ย
ถ้าแม่นอัน
คันแม่นว่าน้ำแห้งนะกบแน่นอน แต่นี่นะต้องลุ้นเบิ่ง เพราะว่าน้ำเต็มอยู่นะ ติงอยู่บ่เฮ้ย กบเก็บเจ้านะ
บุกบอันหนึ่งกับกบ บุกบดังแข็งกับกบดังอ่อนนะนะ
บ่กบ
โอ้ยจะเป็นเหนียวเด้
เดี๋ยวถ้าลุ้นบัดเห็นโตพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นกบหยังเนาะ
กบ
เจอแล้วพี่น้อง กบน้องสลาว่ะ
แต่ว่าเฮา คนที่จกคือเคยหละอะไรแหละบางทรง
เอา เห็นโตมาแล้ว
โอ้ยว้าวตัวบักใหญ่หนึ่งเฮ้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ มาแล้วพี่น้องฮูแรกก็ได้สมว่าฮูเกี้ยงคืออีหลี
ก็ว่าแล้ว นี่ฮะมันหมุนขึ้นมาเลย
แม่นบ่
เออเดี๋ยวนี้จก
บ่บ่แม่นติว่าเป็นกระปู
บอ
เอาไผจกนี่
มา เจ้า คอยพูดให้โจ้ เย่เย่ โอ้ยลุกขึ้นมาใส่กล่องข่อย
หูแรกพี่น้องเอ้ย
ไว้
ขอโทษขออภัย หูแรกเฮากระจก
อย่าเท่าไร
บ่เท่าสิเอาถึง
โอ้ยเป็นยังสิบเทิงมันขึ้นมาหอดพี่เลย อยู่ในขางมันนี่ เออในขางนี่แล้ว แม่นบ่เฮ้ย
เอาแล้วเจ้ากี่ตัวคอยมีแต่ขี้ตม
<laughs>
นี่พี่น้องได้มาแล้วป๊าดตกเดี๋ยว
ใช่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาดูอย่าเสร็จออกนะมันต้องเป็น
มัน มีแต่ขี้ตม นี่พี่น้องตัวแรกแห่งมันหู้แรก ได้เสย
ปะ
บ่ซ้อนกันบ่
บอกบ่สอนดอก ไปพี่น้อง
ไปไปเจอหมอ
หืม
เจอกันเรื่อยๆพี่น้องเออบ่ซ้อน
บ่สอนขนาดกระปูยังบ่มี อิหยังเจ้าคือโจกเลย
มันเขียดนี่ โอ้ยตัวน้อยบ่เอาดอก อ้าวไปอีกเลย
เอ้า สอง สอนสองพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เลยพี่น้องด้วย
บ่เอา
ให้ฮอตแชนวิวเลยคลิปนี้ คลิปแรกแหกหมาน คุณหูแรกแหกหมานก็
ข้าวข้าว กบพี่น้อง
เป็นกบเลย อ้าว
ข้าว
นี่ข้าวยังไม่ได้กู้หรือ หมัดไว้แต่เฮิงหมดเลยเนาะ
ข้าวนี่เขาจ้างนาเขาจะเกี่ยวมาแล้ว
ไม่เห็นดอก
แล้วแต่มากับคู่
ไป
นี่
ฮะพี่น้องเอ้ยเจออีกเลยเฮาน่าจะเป็นมาน
จักแม่นหรือบ่
หางหูนี่จักสิมีบ่มีเนาะ ลุ้นไปพร้อมกันเลย
เจ้าสิขุดบ่
อ๋อให้แกเจ้าคุด
เอา แนวนี้ก็บ่ได้เอามา ต้นเล็กๆก็ขุดบ่
คุด
แค่อยู่เขาบ่แห
หัวบ่ได้ชนเข้าจ้ะ
อ๋อ น้องสลาเพิ่นมาไปแล้วเคยลาดูบาทนี่ ลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิมานบ่
จั่ว
แต่เบิ่งบ่จะคือ คือแนวใด
พี่น้องเจอบัดกบขึ้นมาจังเอาเนาะอือจังเบิ่ง
อืม
<laughs> ถึงแล้วพี่น้อง เป็นยังเฮ้ย กบดังแข็ง
กบหนังแข็งเอาอยู่บ่
เอา
มันจกสิถึงบ่นี่ บากเลิกๆพี่น้องเอ้ย กบหนังแข็ง
จะคือจกครั้งนี้
นี่อยู่บ่
เจ้ามีกบสอนอยู่
โอ้ย หนังแข็งล้วนๆตัวผู้อีก
เอาคือเกา พูดตังบักลึก ไปพี่น้องเจอกันเคยหลาประมาณเท่าเฮา
อ๋
<laughs> เขียดพี่น้องอันนี้
เขียดพี่น้อง
กบก็เอาเขียดก็เอากระปูก็เอาเอาเบิดพี่น้องเอ้ย
เอาเบิด หูบ่ใหญ่ๆผมเป็นเขียดไป กดไลค์กดแชร์พี่น้อง
ผมได้เคยขนาเฮาน่ะได้ขนาขาด ฮะพี่น้องเอ้ย หาหูข่อยเฮาเนี่ย อู้จะเป็นอืดหู โพดโพลีได้
ท่านคุณเลยได้โลดเนาะท่านบ่กบกับเขียดดูกระปูแต่ว่า
เออ
หูอึด
ถ้ามีหูนะมีโล บกบกะเขียด <laughs> บ่เขียดกับกระปู
มันยังบ่แห้งค่ะ แล้วมันอึดหู
มันหักบ่อยาก มันหักบ่อยากมีหูเนาะ นี่มันพวมเห็ดเนี่ย
มันปกติเนี่ยห้อยเส้นตัวนี้เนาะ เป็นพันหู อันนี้น้ำยังเต็มอยู่
เลือกคุด
มองกบนี่
เห็นหูบ่
อืมเห็นแต่เป๊ะมัน มันก็สิมีแล้ว กบมันยังบ่ทันเข้าเบ้าติ ขุดบ่เฮ้ยนี่
ใช่
หูบักใหญ่
หูงามบ่
ใหญ่ก็ใหญ่
ตามสัญชาตญาณเจ้าได้ว่าสิมีกบบ่
ขุดละ บ่จักตัวหูนะบักใหญ่นี่
อ๋อคุดเบิ่งดู
จัดไปคือเก่าพี่น้อง
ได้หยังก็แม่นเอา
ขอแต่ให้มันได้นะยังคุยกันไปแต่มันบ่ได้หยังมันมันสิมีอยู่บ่เนาะ นั่นๆๆเห็นบ่ คือโล
บ่คือเจ้าบ่
คือ
คือหยัง
คือเป็นแต่สิบ่มีหยัง
<laughs> เออคือกระปู
ตอนนั้นเฮาว่าคันมีฮู้แล้วมีโลดเนาะ
เอ้าข้อยก็ยังว่าคันบ่กบก็เขียดคันบ่เขียดก็กระปู
บัดนี้บ่มีหยัง
กระปูก็บ่มีโอ้โห
<laughs> น้องสลาขุดบัดนี้พี่น้อง เฮาขุดบ่อยากมานปานใด ได้กระปูกับเขียด น้องสลาเพิ่นผู้ ขุดปึ๊บแล้วพอกบเอา ให้เพิ่นขุดเบิ่ง
อุปสรรค
คือขี้แน่
บ่อนสิได้กบยังเป็นอันนี้เนาะ
แม่นบ่ คือบ่ บ่สิได้กบนะ อิหยังคือเห็นค้างเลยนะ
บ่คือจังได๋น่ะกบนี่
แม่นบ่ แม่นอยู่บ่ กบหรือขี้หรือกระปูเดี๋ยวนี้
กบแต่กบหยังบุ
กบนางแข็ง อิหยังเดี๋ยวนี้เฮ้ย
กบดังแข็ง
โอ้
บ่มีกบดังอ่อนบ่เฮ้ย
เอาขึ้นมาแล้วนะ เฮายังสิเอาอยู่ เชาะหาหยัง
ยังมีกบ
สุดท้ายมีแต่กบทั้งแข้ง
จังหวะ
อ๋อ ลุ้นไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย บ่ขุดก็ยังบ่ฮู้อยู่ เดี๋ยวเห็นโตจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายก็เป็นกระปูพี่น้องเอ้ย บ่เอาดอกมันเอายากก็ดอก
มีขับมาทาง
บ่เอาดอกพี่น้องเอ้ย มันเอายาก ไป ไปเรื่อยๆเนาะ
เป็นดีใจพี่น้องเอ้ย เฮากำลัง
พี่น้องครับ
เรียกเขียดปลออยู่เฮ้ย เพิ่นห้องมาบอกว่ากบกบเพิ่นเฮายังหาอยู่ทางไหน นี่ใส่ หูดังพึ่งแงบ ยกมาเบิ่งดู
นี่นั่นนั่นนั่น เอาเข้าให้พี่น้องเบิ่งดู
เออ
เห็นอยู่บ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาจกออกมาโลดเฮ้ย
โอ้บ่ได้งามบ่ได้เด้
โอ้ขี้ได้บ่
แต่ว่าสีเขียว
อืม
ก็เลยขุดเบิ่ง ครับเจอกบพี่น้องเฮากับมานคือการแม่นซ้อนซีบ่บ่ของเฮานี่ คันเนาะก็อย่าไปหลายเนาะ
โอ้
พอดี
ตัวใหญ่อยู่เนาะ
ต้มป่นพอดีแซ่บ
สอดมาจ้าเคย จกใหม่ดู
เบิ่งซะก่อน เอามีช้อน
มันมีสอดบ่
มีใช้หูอีก เขียวๆนั่นนี่มีเชยเด้อ มันจะเข่าอยู่เนาะแต่มันบ่มีหู
นี่เด้เสยังสิ กบมันอยากเข้าอยู่แต่หูมีอยู่แล้ว
หูอยากอึด
หูอยากอึด มาพี่น้อง เบิ่งผลงานเฮาก่อน
ผลงานพี่น้องมันอึดหู
โอ้ยเห็นว่าสูงก็ได้
นี่ ได้กบสองโตวกระปูโตหนึ่ง
เขียด
เขียดโตหนึ่ง
ให้กับน้ำไม้
ไม่นี่ก็บ่ผลงานดอกอันนี้น้อยก็ดอก คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะอึดหูหลายเดี๋ยวเราสิแก้มือใหม่ขอบใจสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ
<laughs> ให้มันแห้งซะก่อนเนาะ
ถ้ามักคลิปใดของช่องน้องสลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา พบกันคลิปหน้าสบายดี